สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับผมนะพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม BLEACH กันนะครับ BLEACH BLEACH มาดูกันเลยนะครับ ก็เป็นการ์ตูนที่ผมเคยดูนานนานมากแล้วนะฮะ ใน ในส่วนของเนื้อเรื่อง ในส่วนของเนื้อเรื่องก็อ้างอิงจากการ์ตูนจริงๆได้เลยนะครับ สามารถอ่านไปด้วยก็เท่ากับได้ศึกษาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีล็อก อ่า login ประจำวันนะครับ ก็รับของรางวัลกันไปตามปกตินะครับ ตัวละครต่างๆ ก็อ้างอิงจากตัวละครในการ์ตูน ต้นฉบับเลยนะครับ ภาพสวยงาม ภาพสวยมากนะฮะ เดี๋ยว ก็จะมีชื่อตัวละครด้วยนะครับ ให้เราได้ย้อนนึกถึงกันนะครับ นี่ อย่างหน้าจอนี้ก็เป็นทีมของของผมนะครับ ที่ได้ลองเล่นดูแล้ว จะมีชื่อมีประกาศอะไรตาม อันนี้เป็นหน้าหลักนะฮะ มีเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูร้านกาชาก่อนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเติมเงินมาเปิดกาชาตัวที่ต้องการได้ ผมเพิ่งเล่นนะครับ มันจะมีให้เลือกตัวหกดาวหนึ่งตัวนะครับ มันมีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวได้ครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดขออภัยนะฮะ นี่เป็นการสุ่มกาชานะครับ เลือกได้นะครับ อันนี้เป็น Burn the Witch นะฮะ ที่เขา collab กันนะฮะ รับชมโฆษณาเพื่อรับตัวละครได้นะครับ นี่เราเข้ามาดูได้ตรงนี้ ค่อนข้างน่าเล่นมาก เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดของตัวเกมก่อนนะครับ ว่ามัน เฮ้ยมัน มันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ มัน อ่ะเดี๋ยวผมไปดูทางจัดทีมก่อนนะครับ ในส่วนของการจัดทีมก็จะมีตัวละครต่างๆนะครับ สามารถอัพได้ เจ้าตัวกรนี้สามารถเอามาอัพเลเวลตัวละครของเราให้ปลดล็อกจากขีดจำกัดได้ครับ ปลดล็อกจากขีดจำกัดได้ เป็นเหมือนวัตถุดิบนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเหมือนวัตถุดิบนะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ระบบต่างๆเป็นประมาณนี้นะครับ ไปดูหน้าเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า ตัวนี้ก็มีระบบ พี วี พี อยู่ด้านขวาล่างนะครับคำว่าต่อสู้นะครับ ก็ พี วี พี สู้กับคนอื่น คนยังเก่งเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันเปิดมานานยังน่าจะนานแล้วนะครับ นี่ก็ในส่วนของ quest นะฮะ ในหน้า quest ก็มีเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องย่ออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ปลดล็อกไปตามเลเวลนะครับ ผมเพิ่งเล่น นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูในหน้าต่างเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามัน เป็นอย่างไรนะฮะ ไปลุยกันเลย อืม ก็จะมีเลือกเป็นตอนนะครับ ให้เราได้ อ่านไปด้วยได้เล่นไปด้วยเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องค่อนข้าง ก็เป็นเนื้อเรื่องของของในในเรื่อง BLEACH เลยนะฮะ สนุกนะครับ ไปเลยเตรียม quest กันเลย ก็ถ้าไม่ได้รีบเล่นอะไรก็ อ่านไปด้วยเล่นไปด้วยก็ได้นะครับ ตอนนี้เขาจะให้เราจัดทีมนะครับ เพื่อออกไปต่อสู้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเล่น คือผมอ่านจนผมลืมไปแล้วนะครับ อ่านมาได้นานมากแล้วการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะ บวกกับอ่านหลายๆเรื่องเลยสับสนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในเรื่องอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นมาหาคุจิกิอ่า ชื่ออะไรนะ ที่ตอนแรกอะครับที่เราเจอกันนะครับ อ่าเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่อ่านไปได้เลยนะครับเขาเป็นคนเดียวที่รู้วิธีเข้านะครับ ตอนนี้กำลังเข้าเซเลเทอยู่นะฮะ ไป ลุยกันเลย นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันเนาะไปดูในหน้าต่างของเกมครับ อันนี้เกมสามารถ auto ได้นะครับ สามารถกดเล่นเองได้นี่เราเดินยิงยิงได้นะครับ skill อยู่ด้านซ้ายด้านข้างๆกันนะครับ นี่เดินได้เลยนะครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนตัวจากกดซ้ายนี่มาได้ตลอดเวลานะครับ แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ นะครับ สามารถ ฟันข้างๆได้ด้วย จะมีเก็บลูกวิญญาณผลึกต่างๆนะครับ อันนี้ในในสำหรับมือใหม่นะครับ ในระบบการเล่นสำหรับมือใหม่นะครับอ่าเราก็กดเลือกตัวได้ ก็มีถือดาวเดินผ่านไปเรื่อยๆก็จะมีบอสแต่ละด่านนั้นๆนะครับ มีโหมด auto นะครับ สามารถกด ได้เลยแล้วเขาก็จะเดินเองค่อนข้าง ตอบโจทย์สำหรับยุคนี้นะครับแล้วเกมไหนที่มีระบบ auto มันก็จะเล่นง่ายง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ว่ามันก็สะดวกดีครับ เก็บ quest ไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นตัวหกดาวที่ทุกคนจะเลือกได้นะครับ อันนี้ผม เลือกตามความชอบของตัวเองนะครับ เราเอ่อน่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยที่หกนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดขออภัยนะฮะนี่ จะมีเพื่อนของเรามาช่วยนะครับ เพื่อนเราก็ไม่รู้เก่งโคตรเก่งเลย <laughs> มันทำให้เราเคลียร์ด่านง่ายขึ้น เนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะเก็บ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เล่น quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมออกไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นหน่อยแล้วกันเนาะ อ่า ตัวเกมค่อนข้างมีสาระเยอะมากเลยครับ หลายอย่างมากเลยนะครับ ต้องค่อยๆศึกษาทั้งการอัพต่างๆ หรือว่าปลดล็อกอะไรเยอะแยะมากมายครับ ในส่วนด้านขวาก็จะมีของขวัญมีคำสั่งมีเพื่อนนะครับ ระบบเพื่อนด้านขวานะครับ ภารกิจและมีการฝึก อันนี้นะครับข้างๆ ยังจะมีแบบโหมดต่างๆอีกมากมายเลยฮะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็ ลองเล่นแล้วก็ลองศึกษา กันดูนะครับ ผมมารีวิวระบบเกมประมาณหนึ่งนะฮะ อ่าในโหมดเครื่องประดับก็มีเครื่องประดับใส่สวมใส่ในแต่ละละตัวเหมือนกันนะครับนี่ผมได้ลองสุ่มมาบ้างแล้วนะฮะ ยังไม่มีอะไรที่เจ๋งๆเลยฮะรู้ครบ เบียคุยะอ่าก็จะมีชื่อนะฮะเรนจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูการต่อสู้กันอีกหน่อยแล้วกันนะครับระบบ พี วี พี ไหนๆก็มาแล้วเนาะ อ๋อลูเคียนะฮะเนี่ยนะตัวนี้โดนจับไปนะครับซูกิลูเคียนะครับ ตัวกระชา challenge นะครับ มีอันดับนะครับ ไปเลย เราเตรียมนะครับ นี่ถ้าใครเล่นนานๆน่าจะโหด อ่านี่นะครับแล้วเราก็จะมีดูค่าพลัง อ่าผมดูค่าพลังโจมตีเฉลี่ยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า เยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยผมมีแค่แปดสิบสามเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูร้อยสามแล้วกัน ไปดูเขาลอง พี วี พี กันนะฮะ ก็จะมีเก็บ quest ระหว่างทางได้เรื่อยๆเลยนะครับ quest เยอะเกมนี้ quest เยอะเล่นสนุกแลกของรางวัลได้สนุกนะครับ login บ่อยๆมันเข้ามา login บ่อยๆ เพราะว่า มันก็ auto ได้แล้วเราก็ปล่อยให้เขา auto ไป มาดูการ พี วี พี กันนะฮะ แต่ถ้าเสียงดนตรีดังไปก็ต้องขออภัยนะส่วน ลิงก์เกมผมจะแปะไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับนี่เขามีสองตัวนะครับ ผมสู้ไม่ได้หรอกผมว่า ผมอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับเขาจะมีแถบเลือดแล้วก็จะมีค่าที่ว่าแพ้ทางกันอยู่ด้านซ้ายบนนะครับข้างๆดินแพ้ไฟไฟแพ้น้ำ นี่คืออันตินะครับ
終わりだよ。安らかに眠るがいい。
น่าจะเรียบร้อย นี่ไงครับอันติมาขนาดนี้สวยงามนะครับ กราฟิกสวยงามตัวเกมสวยงามตัวการ์ตูนน่ารักโอ้น่าเล่นนะครับน่าเล่นแฟนพันธุ์แท้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเกม BLEACH เทพมรณะนะฮะปล่อย
終わりだよ。
ulti แล้วนะครับโอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย
安らかに眠るがいい。
โอเคนะครับ ใครครับตัวนี้ไม่รู้จักนะครับขออภัยนะครับไอเซนนะฮะใครก็ไม่รู้นะฮะ อ่าแพ้ไปตามระเบียบนะครับอันนี้ก็เป็นระบบ พี วี พี ของเขานะครับเดี๋ยวเราต้องไป ปั้นตัว up level ใส่เครื่องประดงประดับอะไรเราถึงจะโหดกว่านี้นะครับนะ เออก็ ไปลองไปลองนะครับทุกคนมาลองโหลดมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมเดี๋ยวขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ